อะไรทำให้เกิดเงา นิยามห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของครูกิ๊กว่า เรียนเล่นเป็นรู้ค่ะเพื่อให้ดึงความสนใจแล้วก็มาเรียน ถ้าในเรื่องของเนื้อหาก็คือ อยากให้เด็กรู้เรื่องชนิดตัวกลางของแสง แค่นั้นเองค่ะ แค่เด็กเก็ตว่า ถ้าแสง ผ่านตัวกลางที่ทึบแสงแล้วเนี่ยแสงมันผ่านไม่ได้มันเกิดเงา แล้วเด็กเข้าใจแค่นี้แล้วเอาเอาตัวกลางชนิดนี้ไปทำละครหุ่นเงาให้เกิดเงาขึ้น กระบวนการสอนของละครหุ่นเงานะคะ ก็จะเริ่มดึงความสนใจจากการเล่นเงา ให้เด็กไปเล่นเงานะคะ จากถ่ายรูปแบบว่าได้รูปเงาอะไร เด็กก็จะเริ่มสนุกและพอหลังจากนั้นมาสรุปประเด็นว่าเงาเกิดจากอะไร ก็จะพามาทำการทดลองเรื่องชนิดตัวกลางของแสง เด็กก็จะรู้แล้วว่าทึบแสงเนี่ยทำให้เกิดเงา เสร็จแล้วเด็กก็จะเลือกวัสดุที่ทำให้เกิดเงา แล้วก็ไปสู่การทำละคร
หนูทำละครหุ่นเงาเรื่องหมูกับแครอทค่ะ หมูเขาขายแครอทค่ะ แล้วเขาไปดูสวนหลังบ้านค่ะ แล้วเขาเห็นว่าแครอทของเขาหายไปค่ะ เขาเห็นแครอทตกอยู่ตามทางเขาก็เลยเดินตามไปค่ะ
แล้วพวกเขาก็ไปทำงานด้วยกัน กลับบ้าน กลับบ้าน
เด็กจะได้เรียนรู้ถึงศิลปะด้วย ที่การใช้สี การเล่นสี การงานอาชีพ คือการใช้เครื่องมือ การตัดกระดาษ การใช้คัตเตอร์นะคะ วิทยาศาสตร์ก็เรื่องเนื้อหากระบวนการ ทักษะการทำงานนะคะ แล้วก็ทักษะการใช้ภาษาของภาษาไทย
น้ำหนักเท่าไหร่
สามสิบเอ็ดครับ
หน่วยเป็น
มวลกิโลกรัมครับ
ถูก
คือโดยปกติมันก็จะมีแผนในการสอนอยู่คร่าวๆอยู่แล้วผมไม่ได้ดูอะไรมากเลยผมแค่ดูตัวถ้าตัวหลักสูตรเขาจะเรียกตัวชี้วัดแล้วก็มาตรฐานการเรียนรู้ผมดูแค่นี้เลยแล้วก็เอามานั่งนึกว่าเราจะเอายังไงดีสอนยังไงดีเรื่องมวลใช่ไหมครับของชั้นป สี่ อย่างแรกนี่เด็กต้องรู้จักมวลก่อนเพราะมันเป็นคำที่ไม่คุ้นเคยในชีวิตประจำวันเราอย่างยิ่งเลยอย่างแรกเราก็ต้องสร้างความสนใจเขาก่อนโดยการใช้คำถามหรือแม้แต่กระทั่งเอาคลิปของตัวเองให้เด็กดูพอมาดูคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะอ๋อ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 กันละก็จะเป็นการสร้างความสนใจก็อาจจะต้องใช้ดินน้ำมันกับฟองน้ำตัดให้มันมีขนาดเท่ากันเลยแล้วก็มาถามว่ามวลมันเท่ากันไหมถ้าขนาดเท่ากันเด็กก็จะได้ดูว่าอ๋อจริงๆอ่ะมวลมันคือปริมาณเนื้อข้างในของวัตถุนะขนาดเท่ากันก็จริงแต่ปริมาณข้างในของวัตถุมันไม่เท่ากันทำฟองน้ำกับดินน้ำมันเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็มาสรุปเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขยายความรู้ด้วยการที่แบบมวลมันมีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรก็ลงมาสอนข้างล่างแล้วก็หามุมสอนของเราไปครับว่าตรงไหนนั่งได้ตรงไหนล้อมวงได้ ตรงไหนทำ activity ได้อะไรอย่างเงี้ยห้องเรียนของผมมันควรจะง่ายมันควรจะสนุกมันควรจะเป็นกันเองก็คือภาษาที่เราใช้มันต้องง่ายท่าทางหรือว่าอวัจนภาษาเราก็ควรจะเป็นกันเองกับเด็กไม่ใช่ว่าฉันเป็นครูเธอเป็นนักเรียนแล้วเธอต้องฟังฉันอย่างเดียวจริงๆหน้าที่ของเราคือเราต้องฟังเขาไม่ใช่เขาฟังเรา ส่วนใหญ่วิธีวัดผลของผมไม่ไม่ได้ใช้ข้อสอบแทบจะไม่ใช้เลยทั้งเทอมผมจะสอบแค่ครั้งเดียวคือปลายภาคแล้วสอบก็ไม่ได้เป็นข้อสอบเป็นเป็นปรนัยด้วยอัตนัยก็ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่เอามานั่งถามเป็นทีละคนว่าอันนี้รู้ได้ไงว่าไหนแข็งกว่ากันสมมุตินะครับเด็กก็เอามาขูด ก็ผ่านเลยสิ ก็ มาตรฐานกับตัวชี้วัดบอกว่า เด็กต้องรู้เรื่องเนี้ยแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ได้เห็นต้องมีอะไรที่ต้องมันทำอะไรให้มันแบบ ซับซ้อนเลยดังนั้นถ้าแบบถ้าเด็กยังไม่รู้พื้นฐานเนี้ยแล้วเราจะไปคาดหวังว่าเขาจะไปแบบพิซซ่าระดับ จักรวาลมันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่แค่แบบเขารู้พื้นฐานเขาสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ค่ะ สอนรายวิชาชีววิทยาค่ะ ระดับชั้นม ห้า เป็นครูนักปฏิบัติค่ะ ชอบในเรื่องของการจัดกิจกรรม แล้วก็พาผู้เรียนได้ปฏิบัติและก็เรียนรู้จริงค่ะ เน้นการปฏิบัตินั่นก็หมายความว่าผู้เรียนจะต้องได้ active เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ จัดเรียงแบบนี้แล้วหาแล้วก็เดี๋ยวผ่าเลยค่ะลูก การจัดการเรียนรู้นะคะ เป็นเรื่องของกิจกรรมสืบจากซากนะคะ กิจกรรมดังกล่าวนี้จะเห็นได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ตัวเองก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยเน้นการลงมือปฏิบัติ แต่เอ๊ะเราจะทำยังไงนะที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยเขาได้ปฏิบัติ แล้วก็เขามีความสนุกไปด้วยกับกิจกรรมที่เขาได้ทำก็เลยคิดชื่อกิจกรรมว่าเป็นกิจกรรมสืบจากซากขึ้นมาค่ะ
คุณเบียร์คะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่ต้องตกใจนะคะคุณนนนี่ตอนนี้นะคะ เรากำลังส่งบทบาทเป็นตำรวจสำรวจกบค่ะ
สิ่งสำคัญที่ค้นเจอก็คือว่า เขาได้เรียนรู้กระบวนการทำงานเป็นทีม เขามีความสุข มันเรียนแล้วมันสนุก เขาเข้าใจเลยว่าชีวะไม่ใช่แค่เนื้อหาคือความจำอย่างเดียว แต่การที่เขาได้ลงมือปฏิบัติเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาได้เห็นของจริง เมื่อเมื่อเขาว้าวเลย ก็จะแบบนี่แหละ สิ่งที่ครูอยากให้เกิด มันมันเลยเกิด เปิดภาพห้องเรียนของความสุขเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับห้องเรียนของครูเบียร์นะครับก็จะใช้การสอนในรูปแบบของ ที แพ็ค ครับ ที แพ็ค ก็คือเทคโนโลยี Pedagogy และก็ Content ผนวกเทคโนโลยี เป็นตัวพาความรู้ในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ทางชีววิทยาเนี่ยครับไปสู่เด็กๆ โลกในปัจจุบันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กๆ ควรที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าการตระหนักรู้ในเรื่องของ Digital Literacy ครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากกับการที่จะเป็นพลโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เด็กๆกำลังจะก้าวไป แต่ว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่จะต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ สามารถเกิดองค์ความรู้ได้จริงๆครับ เราจึงเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผนวกกับรูปแบบการสอน เพื่อนำพาคอนเทนต์หรือเนื้อหาเข้าไปสู่ตัวเด็กๆครับ
ดูส่วนด้านนอกสุดคืออะไรที่เห็นสีเขียวนี้ ไอเดียนี้ผมใช้ครั้งแรกคือเมื่อปีการศึกษาที่แล้วสำหรับเด็กม หก เด็กรู้สึกอ่าตื่นเต้นและมีความสุขที่เขาสามารถ ได้ใช้ศิลปะในการเรียนรู้ มันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเพื่อนระหว่างกลุ่ม เนื้อหาเทอมนี้นะครับม ห้า ที่สอนก็จะเป็นโครงสร้างของดอกไม้ ดอกไม้ส่วนประกอบที่เขามาเรียนสร้างเป็นรูปภาพตามที่เขามีความสนใจแล้วมานำเสนอว่าเขาใช้ส่วนประกอบไหนของดอกไม้มาทำกิจกรรมในตรงนี้
ก็หนูทำเป็นรูปผึ้งค่ะทำมาจากดอกราชพฤกษ์จะมีทั้งหมดสี่ส่วนประกอบค่ะ ก็คืออย่างแรกก็จะมีกลีบเลี้ยงกลีบดอก แล้วก็เกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียค่ะ
ถ้าเด็กเปิดใจอยากเรียน ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเด็กก็จะชอบและก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าความรู้หรือทักษะหรือ skill ก็จะตามมาครับ จากเด็กเริ่มต้นบางครั้งเข้ามาไม่อยากเรียนเลย เมื่อระยะผ่านไปเด็กหลายคนเริ่มเปิดใจ เพราะชีวะไม่ได้มีการท่องจำเขาได้ลงมือปฏิบัติ เขาได้ลงมือทำจริง เขาได้เรียนรู้ทักษะหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ หรือการลงพื้นที่เห็นสิ่งมีชีวิต หรือทักษะกระบวนการต่าง ๆ ที่มันเป็นของจริงทั้งหมดเลยครับ